ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Auto Smartphone วันนี้เรามีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยจากตำนานแบรนด์อย่างโนเกียกับรุ่นล่าสุด Nokia C สามสิบสอง ปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมดีไซน์สุดเท่ฟีเจอร์คุ้มค่าและราคาสบายกระเป๋าเหมาะสำหรับคนที่มองหามือถือที่ใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Nokia C สามสิบสอง สองพันยี่สิบหก มาในรูปแบบที่ดูพรีเมียมกว่าที่เคยหน้าจอขนาด หกจุดหก นิ้วแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี บวกทำให้การดูวิดีโอหรือเลื่อนดูโซเชียลมีเดียนั้นชัดเจน สีสันสดใสแม้จะเป็นรุ่นประหยัด ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้จับถนัดมือด้วยกระจกด้านหลังที่ให้ความรู้สึกหรูหราเกินราคา พร้อมสีใหม่ที่ดูมีสไตล์ สิ่งที่โดดเด่นมากใน Nokia C สามสิบสอง ก็คือเรื่องของกล้องด้านหลังมาพร้อมกล้องคู่ความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี บวก สอง เอ็ม พี ซึ่งในราคานี้ถือว่าให้มากเกินคาด กล้องหลักสามารถถ่ายภาพได้อย่างชัดเจน รายละเอียดดีแม้ในที่แสงน้อยส่วนกล้องหน้า แปด เอ็ม พี ก็เพียงพอสำหรับการถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอลกับเพื่อนๆอย่างชัดเจน ในด้านของประสิทธิภาพ Nokia C สามสิบสอง ใช้ชิป UNISOC S C เก้าแปดหกสาม เอ หนึ่ง ร่วมกับ RAM สี่ กิกะไบต์ และพื้นที่เก็บข้อมูลภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถเพิ่ม microSD ได้อีกทำให้การใช้งานทั่วไปเช่นเล่นโซเชียลดู YouTube หรือใช้งานแอปทั่วไปลื่นไหลไม่สะดุดแม้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมกราฟิกหนักๆแต่ก็เพียงพอสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือแบตเตอรี่ Nokia C สามสิบสอง มาพร้อมความจุถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันอย่างสบาย ไม่ต้องพก power bank ให้หนักกระเป๋า และยังรองรับการชาร์จแบบ สิบ ดับเบิลยู ผ่านพอร์ต ยู เอส บี-C ที่ใช้งานสะดวกและทันสมัย ระบบปฏิบัติการที่ให้มาก็คือ Android สิบสี่ Go Edition ที่มีความเบาและประหยัดทรัพยากร เหมาะมากกับมือถือรุ่นประหยัดช่วยให้การใช้งานไหลลื่น และมีแอป Google Version Go ที่ใช้งานง่ายไม่กินพื้นที่เครื่องมากนัก เรื่องความปลอดภัย Nokia C สามสิบสอง มีระบบสแกนลายนิ้วมือด้านข้าง และการปลดล็อกด้วยใบหน้าซึ่งหาได้ยากในสมาร์ทโฟนในระดับราคานี้ ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มเพื่อประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้น นอกจากนี้โนเกียยังคงรักษาคำมั่นในเรื่องของความทนทาน ตัวเครื่องมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี ห้าสิบสอง และได้รับการทดสอบความแข็งแรงในระดับที่มั่นใจได้ว่าใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้แบบไม่ต้องกังวล ราคาวางจำหน่ายของ Nokia C สามสิบสอง สองพันยี่สิบหก นั้นเริ่มต้นเพียงประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าคุ้มเกินคุ้มเมื่อเทียบกับคุณสมบัติทั้งหมดที่ให้มา และแน่นอนว่าโนเกียยังให้การรับประกันตัวเครื่องนาน หนึ่ง ปีพร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศ สรุปเลยว่า Nokia C สามสิบสอง สองพันยี่สิบหก เป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับคนที่ต้องการมือถือที่ดูดี ใช้งานได้ลื่นไหลถ่ายภาพสวยแบตอึดและราคาไม่แรงเหมาะทั้งสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ใหญ่ที่ต้องการมือถือที่ใช้งานได้จริงโดยไม่ต้องจ่ายแพง ถ้าคุณกำลังมองหามือถือรุ่นใหม่ที่คุ้มค่า และมาจากแบรนด์ที่ไว้ใจได้ Nokia C สามสิบสอง สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม AUTOsmartphone ด้วยนะครับ แล้วเจอกันรีวิวหน้าครับ